ใหม่มากินด้วยนะ
ช่างดำก็บอกว่าอุ้ยจะไปหาแม่มาต่อย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
อะไรนะ
สวัสดีครับป้าคำใส
อะไรนะ
ช่างดำก็มา
ช่างดำก็มา
ฮะ ช่างดำ
บอกว่าจะเอาข้าวใหม่มาให้แม่มาต่อยกิน
โอ
โอ้
ไปดูกันไป้ดูกัน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ไหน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 
ไปดู
อู้
ได้ยินข่าวว่าช่างดำบุกถึงหน้าศาลมุกดาหารกันเลย
โอ้โห ไหน
ครั้งแรกครั้งแรก นะฮะ FC
ผมไม่เชื่อนะถ้าไม่เห็นตัวเนี่ย
โอ้นี่พ่อฟื้นมาแล้วนะ โอ้
อู้อู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้า ทหารเกณฑ์ ทหารเกณฑ์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห้
โอ ย
สวัสดีค่ะ
โอ
อ้
อ๋อใครครับเนี่ยอ๋อตู่
โอ้โหใครครับเนี่ย
ช่างดำบุก
โอ้โห
สวัสดีนะครับพี่
ถึงหน้าศาล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
นะฮะ
สวัสดีครับ
โอ้
ก่อนเนี่ย
โอ้ย
โอ้เป็นใครเนี่ยกอดได้ไหมเนี่ย
ยาย
โอ
เกือบจะไม่
นึก้ว่า
ย
รอด
ตายป้าเดี๋ยว
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวกอดได้ไหมครับ
เดี๋ยวช่างพงหึง
ไม่เป็นไรพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
<laughs>
เขาโตมาด้วยกันเนาะ
เออ
นี่เรื่องของเขาละ
ยัง
วิ่งได้สบายแล้ว
ครับ
แลนมึงหนูแลนมึงหนู
วิ่งนั่น
จ็อกกิ้งมึงนี้
มันยังมี
นี่ดู
มันยังมีท่านใดนั้นโอ้เดี๋ยว
โอ้
มีท่านได้เฮาทีเฮาทางครับบอก
เป็นไง
มาแล้วครับไอ้หมอนี่เพิ่นเจาะเลือดเจาะเผือกมันมีได้เลือดแล้วในร่างกายนะ
อืม
ของผมนะมัน
รอดตายปาฏิหาริย์นะฮะ FC โอ
มันเหลืออยู่2%
้ นะ
เว้าแล้วอันแม้ว่าเฮ้ยผมไปตายอยู่เฮือนเสียว่ะ
อืม
ผมเว้าน่ะอยู่หันน่ะแม้ไม่ต้องอันนั้นดอกมันเปลืองเงิน
อืม
มันเปลืองเงินแล้วบัตรไอ้บัตรที่นี้แม่เหรอ
เนาะ
มีเอเลิกะ น่ะหมอมาอยู่กะ
อืม
เหลืออยู่ 2%
เฮอหมอซอยเต็มที่เถอะก่อน
2% และ
นะ ก็เห็น ตัวเป็นๆนะ FC นะ
แม่และเพิ่นและอัน มาแล้วทั้งบนนั้นนั้นแน่แล้วก็
ไม่น่าเชื่อนะครับพี่น้องเนาะ
ปาฏิหาริย์เนาะ
บนผู้หอมเนี่ย
ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ
ผมเราคิดว่า
เนาะ หมอวินิจฉัยบอกว่าช่างดำน่ะไตวายฉับพลัน
มันเลือดที่เจาะนี่ไม่เห็นเขาจน
ใช่ หนักมากแล้วไม่ทำงานด้วย
ใช่ไตใช่ไหมช่างดำ
ตีจนค้างตีแล้ว
ช่างดำ
ยืน
ช่างดำไตวายฉับพลัน
เพราะ เออ
ใช่ไหม
ตับแข็งไต
ตับแข็ง
เออ
วายฉับพลันด้วยครับ
อ่า
แล้วก็ไม่รู้ยังไงผมก็อึ้งขนาดหมอใหญ่เขามาตรวจเขายังทึ่งเลย
เออ
แล้วก็ฟื้นตัวแบบว่า
อืม
เงินตัวแบบเร็วมากเนาะ
ไต นี่ กลับมาฟื้นตัว
ครับ
แล้วก็ตับนี้ก็น่าจะไม่มีอะไร
อืม
ผมก็ยังงงอยู่นะครับเนี่ย
งึดตัวเองอยู่
เงืด
เงืดผมก็
<laughs> โอ้โห
เอารถอีพวก
พี่
ผม
ไปไหน
ปาฏิหาริย์มากเลยช่างดำ
ใช่
ผมดู
ครับผมก็
เห็นดูในคลิป
แต่ว่า
เออ
พ่อฟื้นเนาะ
ใช่
ว่ามาแล้วผมคนกิ้งลูกเบิ้ลนี่ผม
อืม
ผมบอก เพราะว่าเมื่อก่อนนะผมอยู่ไอช่องไอกะอีเนาะ
อืม
ครับ
ผมจะมักโทรแล้วก็เพราะว่ามีสัมผัสอยู่ตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่ไอ้ด้าน
อืม
ฮะ
ไปย่างรถได้
ห่างไปหาเซียนของพ่อปู่นี่
มีเออ อืม
เพราะว่าย่ามใดรอดไปก็คนคิงลูกเงาคนคิงลูกเงาโลด
อืม
อืม
จะเป็นจั่งใดก็เพราะว่า
ด้วยแรงศรัทธาตัวนะ
ผมก็นับถืออยู่แล้วนะเพราะว่าอันนี้มันสิ่งที่มองบ่เห็นกะเว้าบ่ได้เนาะครับสิ่งที่เป็นไปบ่ได้กะ
อืม
อืม
เป็นไปได้กะมันอันนี้กะ บ่น่าเชื่อแต่ว่าอย่าลบหลู่เนาะครับ
เดี๋ยวผมถามหน่อย
ครับ
ป้าคำใสกับพ่อฟื้นไปบนอะไรมา
เราต้องไปถาม
ไปบนพ่อปู่
เราต้องไปถามแม่
อืมเดี๋ยวไปถาม
อ่า
อีกคลิป
เจ้ารอดตายมา
ครับ
แล้ววันนี้
จากปาฏิหาริย์มาก
ครับ
มาทำช่อง YouTube นี่ช่องของใครไม่
ช่อง
เออ
ช่องของช่างดำสตอรี่ครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคร
โอ้
ไปั
บ
อ่า
หน้าทุ่งวะนี่
ช่องนำสตอรี่นะ FC
ไปครับเดี๋ยวให้วันที่26ก่อนเพราะว่า
อืม
เออ
ทำไมต้องรอ26
มัน
เออ
เป็นวันพุธที่ว่ามันคล้ายวันเกิดแล้วก็แต่ว่ามันบ่ผิดแต่เดือน
อืม
เพราะว่าสิไปตรวจไอ้นัดหมอไว้ครั้งสุดท้าย
หมอนัด
หมอนัด
หมอนัด <laughs> นัดหมอไว้
ชี้นัดหมอไว้
เขาบอกว่าเขานัดหมอเด้
เออนัด
หมอ
ผมละอึ้งเลย
หมอไว้
เออ
เออ
ครับหม
เขานัดหมอเด้
หมอนัดไว้
อนัดไว้ก็เลยซ้ำได้กับ
<laughs>
วันเกิดก็คือว่าละกะ
อืม
ขอฝากด้วยนะครับ
รอไปปลายเดือนเนาะ
ครับ
FC ทุกท่าน
อืม
อืม
ที่ว่า มาให้กำลังใจและก็มาให้แสงสว่างที่
อืม
พบแต่สิ่งดีๆแต่ว่าเรื่องเก่าๆนี่ก็ตัดออกไปอันใดบ่ดีก็ตัดออก
อืม
อืม
ไปอย่าลืมฟื้นเข้ามาเก็บเข้ามาในหัวสมอง
อืม
ครับ
ก็ขอฝากด้วยนะครับ
เริ่มต้นวันใหม่เนาะไอ้เนาะ
เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยนะ
ครับขอบคุณครับ
อืม
ครับผม
เป็นผู้ใหม่แล้วเนาะเป็น
เออ
ครับ
ตอนนี้
ผู้จบผู้ดีแล้ว
เป็นแบบว่าตัด
ช่างดำก็ได้ชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่
อืม
อืม
เพราะว่ามั
เดี๋ยว
นบ่น่าเชื่อไปว่ามัน
เขา เขาเรียกอย่างนะรอดพ้นแบบนี้เขาต้องผูกแขนบ่แม่นบ่ เออได้ผูกแขนผูกหรือยังญาติผูกหรือยัง
แม่ผูกเราบอกยัง
ผู
ถูกแล้ว
กแล้วครับ
เออผูกเอาขวัญเนาะ
ครับ
เออ
อันนี้เหมือนปาฏิหาริย์เนาะ
ใช่มันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์มากเลย
คือไอ้ที่ไปหาแม่คำใสกับพ่อฟื้นน่ะ
แสดงว่า
พ่อกับแม่บอกว่าไม่มี
ต่อไปนี่ช่างดำจะไปอยู่ที่
ทางรอดแล้ว
ใช่
จำปาดงด้วย
ผมดูข่าวแล้วผมละ
ครับ
โอ้โ
ผมกั
ครับช่างพงผมจะไปอยู่
ห จะไปอยู่ที่จำปาดงด้วยนะ
ผมบ่ผมบ่คาดฝันว่าผมจะมีโอกาสว่าเกือบสิบ่ได้เว้านำเจ้า
อืม
เออใช่
แล้วผมเบิ่งเจ้าแบบว่า
นอนอยู่บนเตียงเนาะ
เมิดแหละเออ
บ่เพราะว่าเจาะเข้าไป
นอนอยู่บนเตียงแอ้งแม้งเลยอ่ะ
เจาะ
แล้ว
ใส่ออกซิเจน
ทั้งไอ หายใจออกมาก็ต้องมีเลือด
อื
อ่า
ม
มีเลือดที่ว่า ไอเสียบ เอียงผมก็
มันค้างอยู่ในช่องท้อง
บ่รู้แล้วก็
เออ
เสียบแล้วก็บีบน้ำเข้าแล้วก็ดูดออกมาแล้วก็ล้างมันสิเป็นเลือดในกระเพาะ
อืม
อืม
ในไอ
ในช่องท้อง
อ่า
ใช่
แบบว่าผมว่าเอ้ยคุณพยาบาลครับพอแล้วผมแน่นท้องพอฉีดเข้าไปหลายแล้ว
ผมไม่ไหว เออ
ดูดออกมาแล้วใส่ขวดโหลนะโอ้เขาว่าเขา
เออ อืม
แล้วตอนนี้กินข้าวได้ปกติไหม
คือ
ครับกินได้ปกติครับ
อืม
กินอาหารบ้านเราธรรมดา
ไม่น่าเชื่อนะครับ
ครับครับครับ
เลยใช่ไหม
คนที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ
ครับ
นอนรอวัน
ใช่
แต่ปาฏิหาริย์ นะพลิกขึ้นมาได้นะฮะ
แต่เพราะว่า
อืม
ที่แรกนี่จะอยู่คือว่าไอ้เตียงใกล้ๆแบบ
ครับ
คือว่าเตียงนอนคนตายนั่นละ
อืม ครับ
อ๋อ
ว่าง่ายถ้าตายเพราะว่า
เตียงรอเตียงรอ
เตียงรอ
เปิดเตียงรอเพราะว่า
รอ
มันสุดๆน่ะนะ มาแล้วแหละขึ้นมาแล้ว มาเป็น
นี่นะเป็นนาทีชีวิตเลยนะ
อ่ะแม่ไปทำคลิปฝั่งนู้นก่อนเด้อ
FC
อืม
นะเฮ้ยจับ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 
ไอ
เออเออชนชน
จับ โอ้
อันนี้ เดินหน้าก่อนครับ เดินหน้าก่อนแล้วค่อยถอยพ่อ
เดินหน้ามานี่
เดินหน้าก่อน นะเมื่อกี้พอฟื้นเกือบไปแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วนะ FC
เกือบ เดินหน้าก่อนพ่อแล้วค่อยถอย
มานี่
เออ
มาเลยมาเลย
ยิงยาวไปก่อน ล้อตรงแล้วค่อยถอยพ่อ
นิดเดียวนะ FC
เออดีนะเมื่อกี้ช่างพงดูทันนะครับ ก็สรุปว่า
ครับ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับช่างดำนะ
อืม
FC
ใช่
ครับแต่ว่าอาจารย์หมอที่ทำวิจัยเรื่อง พวกไอ้ไตฟอกไตอะไรเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ว่าผมอึ้งมากแต่ว่าผมได้ฟอกไตอยู่2 ครั้ง
อืม
เพราะว่า โอ้สงสารเขาปล่อย ไม่ต้องงดอาหารแล้ว
อืม
เขาไม่ได้เป็นอะไร
อืม
ให้เขากินข้าวสงสารเขาเหนื่อย
อืมคุณ
งั้นเพราะว่าผมเกือบกินข้าวก็ น่าจะเกือบ20 กว่าวันเพราะไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
ตอนนี้สภาพร่างกายพี่ 100% นี่
โอเคนะก็รู้สึกดีใจ
ยัง
ได้จักเปอร์เซ็นต์
ชีวิตกลับมาใหม่แล้วนะ
ก็ 80% ครับ
80%ก็โอเคแล้วนะ
ครับครับเพราะว่า
ขอแค่พี่แข็งแรงไม่นอนติดเตียงดูแลตัวเองได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะ
เรียนประคองครับ ครับ
ก็ขอบคุณพี่ช่างดำด้วยเด้อนะครับนะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ช่างดำปลอดภัยดีแล้วนะครับร่างกายสภาพ
ครับ
80% นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับที่พี่เพื่อนได้มีโอกาสในการที่จะลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้แล้วก็ทำความดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปสอบถามนะครับพ่อฟื้นกับป้าคำใสว่ามีวิธีการยังไงทำให้ช่างดำกลับมานะครับลุกจากเป็นผู้ป่วยติดเตียงได้นะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ